สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเมื่อนี้นะคะ แม่หมูจะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ เดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่า จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามในช่วงทางโค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ พระอาจารย์ให้ เก้าสอง เข้าตรงๆนะคะเมื่อนี้มาฟังกันอีกนะคะว่า พระอาจารย์จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดเนาะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เพื่อมักเพื่อชอบ เอามาหอดมาถึงแล้ว เข้ามารับชมรับฟังไปน้ำแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
การนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุเจริญพรจ้ะ
ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านผู้ชมพระ เอฟ ซี นะพระท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่านะครับเขามาสองงวดแล้วท่านผู้ชมนะครับตรงๆนะครับงวดห้าสองก็ตรงๆนะครับพระอาจารย์
ใช่
งวดที่ผ่านมามาตัวเน้นเลย
เก้าสอง
อ่ะเก้าสองตรงๆนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับเก้าสองตรงๆนะครับสูตรของพระอาจารย์พี่น้องนะครับถ้าจับในสูตรนี้มาสามตัวสามเก้าสองนะครับตัวเน้นของพระอาจารย์ก็หกศูนย์สามถ้าตัดก็เข้าทั้งหกศูนย์นะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ
แอบท่านผู้ชมนี่งวดที่ผ่านมาพระอาจารย์วัดป่านะครับผมเก้าสองตรงๆนะครับผมอืมมาเก้าสองตรงๆ
จุดธูปแล้ว
จุดธูปแล้ว
ใช่จุดธูป้เมื่อเมื่อวานตอนเย็น
โอ จุดไหนครับผม
จุดข้างบน
อืมจุดเมื่อวานอืม
มันจะอาจจะตรงตรงตรงใจกับบ่าวเฒ่าหรือเปล่ามัน
อ่า จะตรงไหมใช่ไหมครับ
ใช่จะตรงใจบ่าวเฒ่าหรือเปล่า
อ่าจุดธูปแล้วเอ้าพี่น้องนะครับเมื่อนี้เดินทางไม่พระอาจารย์เน้นย้ำให้นะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะพระอาจารย์ให้ตั้งแต่ตองวดแล้วครับมาหาพระอาจารย์ตั้งแต่ตองวดแล้วนะครับผมได้ตัวไหนครับพระอาจารย์จุดที่ไหนพระอาจารย์
จุดข้างบนกุฏิ
จุดที่กุฏินะครับผมอืมโอ้นะครับอ่ะเก้าห้าแปด
เก้าแปดห้าเก้าห้าเออใช่ใช่ใช่
เก้าห้าแปดแปดห้าเก้าอ่ะเดี๋ยวให้พระอาจารย์เขียนให้นะครับสามตัวนะครับสามตัวนำแล้วก็สองตัวชุดสามตัวเลขทูป
อืม
เดี๋ยวย้ำอันนี้ก่อนพระอาจารย์เดี๋ยวย้ำ
อืม
ชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวดก่อนนะครับ
ยังย้ำตัวเดิมนะ
เอาเดี๋ยวพระอาจารย์เขียนเลขทูปให้ก่อนก็ได้ครับผมจังเบิ่งน้ำกันได้พี่น้องเด้อให้พระอาจารย์เขียนเลขทูปให้ก่อนครับเห็นชัดนะพระอาจารย์เนาะ
ใช่
อ่านี่พี่น้องจุดวันพระใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าจุดเมื่อวาน
จุดเมื่อวาน
นะครับผมโอ้มีตรงกับชุดที่พระอาจารย์ให้อยู่นั่นเนี่ยอืม
เก้า เก้า ห้า
ครับ
แปด
ครับ
มันจะตรงใจกันไหม
ครับเขียนสามตัวให้ด้วยนะพระอาจารย์ ครับ
ชุดนี้ชุดนี้อาจจะตรงอยู่ในตารางอยู่
ครับ
ชุดนี้ตรงอยู่ในตาราง
ตรงกันอยู่แปดห้าห้าแปด
ใช่
อ่า
ตัวนี้มันตรงกันนะ
ครับ
สามตัว
พระอาจารย์วัดป่านะครับ เลขถูกเด้อพี่น้องเด้อนะพระอาจารย์จุด เมื่อวานวันพระนะครับผม อ่า เพื่อผู้ใด อยาก ได้น้อยน้อยคู่
น้อยคู่เอาแค่น้อยคู่
อ่าอ่าอันนี้เป็นเลขทูบท่านผู้ชมนะครับเลขทูบ อ่า ครับพระอาจารย์ นี่ครับผม เลขทูบด้วยพี่น้องเด้อนะพระอาจารย์วัดป่าหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเก้าห้าแปดหรือแปดห้าเก้าท่านผู้ชมเก้าห้าแปด แปดห้าเก้าก็ได้
ใช่กลับตัว
นะครับเก้าห้าห้าแปด เก้าแปดกลับตัวด้วยนะครับผม
กลับตัวด้วย
อ่าถ้ามักถ้าชอบพระอาจารย์นะครับไปทางโน้นกันนะครับผม อ่าถ้ามักถ้าชอบก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อเอาอันนี้เลขทูบนะครับบ่าวเถาจะไม่ให้พระอาจารย์ย้ำนะครับ ชุดที่พระอาจารย์ อ่า ให้ต่องวด นะครับ ผู้ใดมักสามตัวจับเอาในในชุดนี้ก็ได้ได้พี่น้องเด้อนะครับสามศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งแปดห้า
ใช่
อ่า นะครับ
ถ้าให้ย้ำถ้าให้ย้ำถ้าให้ย้ำก็ยังเป็นเจ็ดไอ้ศูนย์เจ็ด
ครับ เน้นศูนย์เจ็ด
เน้นศูนย์เจ็ดกับตัวรองตัวรองห้าหนึ่งกับหนึ่งแปด
ครับ อืม
ยังย้ำตัวเดิมอยู่
ตัวเดิมยังเน้นตัวเดิม
ตัวเดิม ยังเน้นตัวเดิมอยู่
แต่ว่าถ้าถ้าเน้นนะครับถ้าเน้นเน้นเลยคือศูนย์เจ็ดมาครับผม
ใช่
เน้นเลยเลยพระอาจารย์ว่าศูนย์เจ็ด นะครับห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งกับหนึ่งแปด
ใช่
ตัวรองโอ้บ่าวเถาจุดได้ หาหนึ่งพี่น้องจุดทูบได้หนึ่งหนึ่งห้าสองสองห้าหนึ่ง
ถ้าเลขทูบเลขทูบมันก็ตรงกับตัวนี้
อ่าตรงกันที่แปดห้า
อ่าตรงกัน
อ่านะครับ
แต่เลขในตารางนี้ไม่มีเก้า
ครับ
อืม
อืม สามตัวนะครับสามตัวสี่หนึ่งแปดห้าศูนย์สี่สามศูนย์เจ็ด ยังเน้นชุดนี้เหมือนเดิมนะครับอาจารย์
ใช่ ใช่ยังเน้นชุดนี้เหมือนเดิมเพราะฉันจะหาลอตเตอรี่ไม่ได้
อ่าเน้นชุดนี้ หนึ่งแปด อ่าเอ้าแต่พระอาจารย์เน้นศูนย์เจ็ดไม่ได้เน้นสามศูนย์เจ็ดนะพระอาจารย์
แล้วอันนี้เป็นตัวรองก็ได้นะ
ตัวรองก็ได้ใช่ไหมครับ
อ่าเป็นตัวรองก็ได้อืมเป็นตัวรองก็ได้
อ่า นะครับสี่หนึ่งแปดตัวเน้นได้พี่น้องได้หาศูนย์สี่สามศูนย์เจ็ดเป็นตัวรองนะครับถ้ามักชุดสามตัวนี่พี่น้องนะครับหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเผื่อมาเลขท้ายสามตัวหรือมารางวัลใหญ่
อืม อืม ใช่
นะครับชุดสองตัว ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด เจ็ดห้า แปดห้า ห้าหนึ่ง หนึ่งแปด
อืม
นะครับศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สี่เจ็ด นะครับพระอาจารย์ยังเน้นเหมือนเดิมเน้น
ยังเน้นเหมือนเดิม
เน้นเน้นคักๆคือ
เน้นคือศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด นะครับหลักการตัวร่องคือหาหนึ่งกับหนึ่งแปดสามคู่นี้
คือ ห้า สามคู่
อ่างวดที่แล้วท่านผู้ชมมาตัวเน้น นะครับนะครับมาตัวเน้นท่านผู้ชมนี่ครับมาเก้าสองตัวเน้น นะครับ หกศูนย์สามกับมาตัวเน้นครับถ้าตัดก็คือเข่าหกศูนย์ศูนย์หกพร้อม นะครับ แล้วก็ชุดของพระอาจารย์ถ้าจับเอาพี่น้องเขาจับเอาก็จะเข้าสามเก้าสอง นะครับสูตรนี้นะครับสามตัว
ใช่
นะครับมาครบได้พี่น้องได้สูตรของพระอาจารย์นี่ ก็ถือว่ามาบ่อย นะครับ อืม พระอาจารย์จะจับให้แค่สามหางนะครับถ้าบ่มักชุดที่พระอาจารย์จับให้นี่พี่น้องจับเอาในนี่ นะครับจับเอาในนี่นะครับจับเอาในสามศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งแปดห้า
อืม หรือว่า เอฟ ซี ชอบเจ็ดสี่หนึ่งก็ได้อืม
ครับ
อืมถ้า เอฟ ซี ชอบนะ
อ่า
จับเอา จับมาเฉียงมาทางนี้
อ่า
หรือว่าจับเฉียงอย่างนี้ก็ได้
อืมจับเอาในในนั่นพี่น้องถ้าบ่ชอบชุดที่พระอาจารย์จับให้
อืม
นะครับ ก็จะหลายคู่แน่พี่น้องพระอาจารย์จับให้เต็ม เต็มเต็มสูตรได้พี่น้องได้ก็จะเก้าคู่นะครับเก้าคู่ อ่าแต่ว่าพระอาจารย์ก็เน้นให้ถ้าผู้ใดมักหน่อยคู่เอาแค่สามคู่คือ ศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งแปดได้พี่น้องเด้อ นะครับถ้าผู้ใดมักหน่อยคู่หน่อยโต นะครับ เอฟ ซี ก็ว่าโอ้ นะครับ อ่าเอาตัวเน้นถ้าว่าหลายคู่ท่านผู้ชมนะพระอาจารย์ก็จับให้เต็มชุด นะครับ
แต่ยังเน้นได้ซื้อลอตเตอรี่ได้แค่ใบเดียว
ศูนย์เจ็ดนี่แหละครับผม
ใช่ได้แค่ใบเดียวหาไม่มี
อ่า อ่าเอานี่ท่านผู้ชมเลขธูปตรงกันที่ ห้าแปดนะห้าแปดแปดห้านี่นะครับตรงกันที่แปดห้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเลขธูป นะพระอาจารย์วัดป่านะครับเลขธูปเก้าห้าแปดแปดห้าเก้านะครับเก้าห้าห้าแปดเก้าแปดนะครับเลขธูปผู้ใด อยากได้ชุดนี้ก็หาไว้พี่น้องสาม หางเดียวนะครับสามคู่
หางเดียว อืม
อ่า
หางเดียวสามคู่
อ่านะครับ ไม่พระอาจารย์เน้นย้ำให้ได้พี่น้องเด้อโค้งสุดท้าย นะพระอาจารย์วัดป่าก็ถือว่าแม่นได้พี่น้องนะเข้าสองงวดตรงๆนะครับอ่าเข้าสองงวดตรงๆ
แต่ที่บ้านฝนตกไหม
ตกอยู่ครับผมอ่าเมื่อเมื่อวานตกแรงไหมครับที่นี่
อืม ที่นี่ไม่ตก
ไม่ตกอ่านะครับ เอานะครับ ชุดสามตัวสี่หนึ่งแปดตัวเน้น
ยังเน้นอยู่เหมือนเดิม
ยังเน้นสี่หนึ่งแปด
อืม
ห้าศูนย์สี่ สามศูนย์เจ็ดเป็นตัวรอง
ใช่
อ่านะครับชุดที่พระอาจารย์ให้ได้พี่น้องเด้อ
ก็ยังเน้นศูนย์เจ็ดเหมือนเดิม
อ่าศูนย์เจ็ด
ห้าห้าหนึ่งกับแปดหนึ่งแปดนี้ตัวรอง
อ่ะนะครับพระอาจารย์ยังเน้นชุดนี้เลยพี่น้องเด้อหรือผู้ใดบ่มักชุดที่พระอาจารย์เน้นถ้าตรงใจกะ
ยังเด่นอยู่
ศูนย์สาม เจ็ดห้า แปดห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าสี่เจ็ดนี่ครับตัวกัน
ศูนย์สามด้วยอืมอืม
อ่านะครับศูนย์สามถ้าพระอาจารย์เน้นให้ก็คือศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งแปดสามคู่เท่านั้น
อืม
นะสามคู่เท่านั้นยังเน้นตัวเดิม
ยังเน้นตัวเดิม
หาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง นะเพราะว่างวดที่แล้วนี่ก็มาเก้าสองมาตัวเน้นมาตรงๆอ่า
อืม
นะพาได้โชคฝันดีไหมพระอาจารย์
ไม่ฝันเลย
อ่าวันนี้พอฝัน
อืม
แต่ว่าสูตรของพระอาจารย์นี่ก็ถือว่าแม่นพี่น้อง นะครับ เอานะครับเมื่อนี้ก็เดินทางมาให้พระอาจารย์วัดป่าเน้นย้ำให้เด้อพี่น้องเด้อ นะพาได้โชคนะพาได้มาน นะพามักคาชอบก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ทำชมเป็นแนวทาง
เป็นแค่แนวทาง
อ่าเป็นแนวทางนะครับถ้าถูกใจตรงใจเฮาจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆท่านผู้ชม แต่ว่าก็ถือว่าแม่นเขามาสองงวดแล้ว นะครับชุดในตารางของพระอาจารย์นี่ นะครับก็มาครบนะครับมาครบสามตัว นะครับถ้าบ่มักที่พระอาจารย์จับให้ก็จับเอา นะครับ เอากราบขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์ท่านผู้ชม
สาธุ สาธุสาธุสาธุ
ครับสาธุครับ ขอบคุณ เอฟซี
สาธุนะ
แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านให้โชคให้มานนะครับสวัสดีครับ
สาธุ
สาธุค่ะไปโชคให้มานำพระอาจารย์เนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ได้ใบเดียว
คลิปนี้ สวัสดีค่ะ